เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง แมนนี่ พีเพิล กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ แมนนี่ พีเพิล ก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์เราก็ต้องหาอะไรกินกันสักหน่อยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงเวลาที่เรามานั้นตกเย็นแล้วนะครับ ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ ร้านอาหารบางร้านก็ทยอยปิดไปแล้วนะครับ แต่พอดีเราไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่ากำลังเปิดพอดีเลยครับ ด้วยความหิวเราก็ต้องเลี้ยวเข้าไปเลยครับ ร้านนี้มีชื่อว่านี่เลยครับ ตี๋ภาค2นะครับ เป็นร้านข้าวต้มนะครับ แล้วก็มีอาหารเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะครับ ส่วนบรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้เลยครับ มีโต๊ะเยอะมากครับ น่าจะประมาณ 50 โต๊ะเห็นจะได้นะครับ ส่วนเมนูในร้านนะครับ ก็แบบนี้เลยครับ ประมาณนี้เลย มีทั้งเมนูผัด เมนูต้มนึ่งนะครับ แล้วก็มีประเภทยำด้วยนะครับ เขาก็มีเหมือนกัน แล้วก็ของทอดนะครับ ส่วนนี้เป็นหน้าตาอาหารที่เราสั่งมาครับ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวไปทีละจานทีละเมนูกันเลยนะครับ มาที่จานแรกครับ นี่คือผัดผักบุ้งหมูกรอบ หลายคนสงสัยว่าหมูกรอบอยู่ไหนทำไมไม่เห็น หมูกรอบเขาอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ตักโชว์ให้ดูเลย เมนูนี้กินคู่ข้าวต้มอร่อยมากครับ อันนี้จะเป็นยำไข่ดาวนะครับ รสชาติแซ่บมากเลย ส่วนนี้จะเป็นหมูเค็มทอดนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ทางร้านเขาแนะนำมานะครับ อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มซอสเลยก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นไส้ตันทอดกระเทียมนะครับ อันนี้จะเป็นต้มขาไก่ซุปเปอร์นะครับ รสชาติสุดยอดมาก แซ่บมาก ตีนไก่เปื่อยกำลังดีเลยนะครับ จานนี้ ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นผัดฉ่าปลากระพงนะครับ อันนี้กินคู่กับข้าวสวยอร่อยมาก ส่วนในนี้แนะนำเลยครับ พระเอกของเราเป็ดพะโล้นะครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำส้มนะครับ นี่ครับ เป็ดนุ่มๆนะครับ จานนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนะครับ นี่ครับ คือทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเรากินจริงหรือเปล่า อร่อยจริงไหม นี่ครับ เราถ่ายหลักฐานตอนที่กินเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีเหลือเลยนะครับ อย่าลืมนะครับตี๋ภาค2นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ถามใครเขาก็รู้จักกันหมดแหละครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึงตี 1เลยนะครับ เปิดมากว่า 30 ปีแล้วนะครับ สำหรับพิกัดของร้านเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เมื่ออิ่มท้องแล้วก็เดินเรียกน้ำย่อยสักหน่อย ไม่ใช่เดินเรียกน้ำย่อยสิเขาเรียกว่าเดินให้อาหารย่อยนะครับ หาของหวานกินกันก่อนดีกว่า เดินมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสอบถามทางร้านตี เขาบอกว่าร้านของหวานที่นี่เดินไปอีกประมาณ100 ถึง 120 เมตร ก็จะเจอร้านของหวานนะครับ พอเดินมาเรื่อยเราก็จะเจอนะครับ นี่ครับบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ มีทั้งร้อนและเย็นนะครับ ที่เราสั่งมาก็ อันนี้จะเป็นภายในร้านนะครับ ที่เราสั่งมาก็เป็น นี่ครับรวมมิตรเลยนะครับ เราสั่งรวมมิตรมาเยอะแยะมากมายเลย ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับตักให้ดูเลย ต้องบอกว่าหวานเย็นกำลังดีนะครับ ไม่หวานเกินไป ไม่หวานจนแสบคอนะครับ ใครที่ชอบหวานน้อยก็ ลองมาทานกันได้นะครับ นี่ครับบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ ราคาถูกมาก เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับก็เป็นการรีวิว ร้านอาหารในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ แมนนี่ พีเพิล ได้มาเยือนนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง แมนนี่ พีเพิล ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ